เรื่องที่ฉันจะเล่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของฉันนี่แหละ ตอนที่ฉันไปซื้อบ้านใหม่ๆ เมื่อวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนัก ตอนนั้นฉันอายุประมาณสิบกว่าขวบ ในวันนั้นฉันนั่งอยู่บ้านคนเดียว เพราะพ่อกับแม่ต้องออกไปทำงานทิ้งให้ฉันเฝ้าบ้าน เรื่องมันก็เกิดตอนประมาณห้าโมงกว่าๆของวันนั้น ฉันกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ชั้นล่าง ฝนตกหนักมาก ร้อน ฉันจึงเปิดแอร์ เสียงทีวีและแอร์กลบเสียงฝนเกือบหมด แต่ฉันก็ยังได้ยินฝนอยู่นะ ฉันเดินไปในครัวเพื่อจะไปหยิบน้ำมากิน ตอนนั้นฉันได้ยินเสียง เหมือนเสียงอะไรบางอย่างมันดังขึ้นข้างหลัง ฉันจึงเดินไปดู ฉันได้เจอเงาดำๆ มันแวบผ่านหน้าฉันไป ฉันหันหันตามมันไป ตอนนั้นเองฉันเห็นคนนั่งอยู่ข้างๆฉัน ฉันตกใจมาก และคนที่นั่งข้างๆฉันเขาก็ยิ้มให้ ตอนนั้นฉันอยากจะร้องออกมา แต่ก็ร้องไม่ออก มือของมันยื่นเข้ามาใกล้ฉันทุกที ฉันรีบหลับตาลงด้วยความกลัว แล้วพอลืมตามาอีกที ร่างนั้นก็หายไป ฉันตกใจมาก แล้วเพราะว่าฉันมองไปดีๆ ตรงนั้นก็มีรอย สีดำๆเป็นหยดเล็กๆอยู่สองสามหยด หลังจากนั้นฉันรีบออกไปทันที และไปนั่งอยู่ในห้อง เปิดวิทยุเสียงดังลั่น หลังจากที่ผ่านไปประมาณทักสองสามชั่วโมงนั้น เสียงเคาะประตูของฉันก็ดังขึ้น ตอนนั้นฉันกลัวมาก ไม่กล้าไปเปิด รู้สึกถึงอะไรบางอย่างมาแตะหลังฉัน ฉันจึงรีบหันไปดู ตอนนั้นฉันเห็นคนคนนั้น คนที่ฉันเห็นอยู่หลังบ้าน คนนั้นกำลังยิ้มให้ฉัน ตอนนั้นฉันกรี๊ดออกไปทันทีด้วยความตกใจ ฉันกลัวมาก พยายามลุกออกจากเตียง แต่ขามันก็ไม่ขยับ ร่างนั้นก็เข้ามาใกล้ทุกที เสียงเคาะประตูก็ดังเหมือนทุบ ฉันร้องออกไปอีกครั้ง ประตูนั้นก็พังลงทันที และสิ่งที่ฉันเห็นก็พ่อกับแม่ของฉัน ฉันหันไปมองข้างหลัง แต่ก็ไม่เห็นร่างนั้นแล้ว ฉันรีบวิ่งไปกอดพ่อแม่ทันที แม่ก็ถามว่าเป็นอะไร ฉันก็เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ของฉันพอได้ยินก็ตกใจมาก รีบพาฉันไปที่วัดทันที บ้านฉันยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ พระบอกว่ารีบทำซะ มันจะได้ออกไป เพราะเขาเคยอยู่ในบ้านและตายในบ้านหลังนั้น แม่ฉันรีบย้ายบ้านทันที